ผมโอ๊คกันมาเองวู้ฮู้วันนี้นะครับผมนะเราอยู่ในไม่ใช่ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติเครื่องบินรบในตำนานนะครับ อย่าง เอ หก เอ็ม ศูนย์ แห่งกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น โอเค โดยสังเขปนะ เครื่องบินรบ เอ หก เอ็ม ศูนย์ เป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยบริษัทอะไรนะ Air Mitsubishi Aircraft Motor นะครับ ความจริงมันเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ แต่ว่าในสมัยนั้นรถยนต์ยังไม่ค่อยนิยมนะครับ แถมอยู่ในช่วงสงคราม ก็เลยนำมาผลิตเครื่องบินแทนนะคะผมนะ เครื่องบิน เอ หก เอ็ม ศูนย์ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ หรือประมาณ ห้าร้อย ไมล์กว่าๆชั่วโมงนั่นแหละ เออ ห้าร้อย ไมล์กว่าๆนะคะผมนะ เนื่องจากในสมัยนั้น เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ เป็นเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งน่านฟ้าอย่างแท้จริง เนื่องจากว่ามีซึ่งอาวุธนั้นก็มีคือปืนกลขนาด เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร จำนวนสองกระบอก และปืนใหญ่ปืนและปืนใหญ่ ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวนสองกระบอกด้วยกัน นะคะผมนะ ซึ่งได้ออกปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หรือช่วงการ attack ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นั่นแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะ ก็ได้มีการออกปฏิบัติภารกิจมากมาย ที่จะจมกองเรือของญี่ปุ่น ซึ่งใน เก้า เดือนแรกนั้นก็เป็นไปได้อย่างยากลำบาก เนื่องจาก เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ นั้นมีอัตราการยิงที่แรงมาก ทั้งผลิตมาจากอลูมิเนียมอลลอยจึงเร็วกว่าเครื่องบินอื่นๆในสมัยนั้น แถมมีถังน้ำมันที่ค่อนข้างดีทำให้บินได้ในพิสัยไกลกว่า เอฟ สี่ เอฟ Wildcat ที่ใช้งานอยู่ในสมัยนั้น แต่ข้อเสียกับข้อดีก็คือข้อดีของมันก็คือเร็วมาก นั่นแหละครับ เกมที่ผมเล่นอยู่นี่เป็นเกมของ เอ หก เอ็ม ศูนย์ นะครับผมนะ จะเห็นได้เลยมันเร็วมาก เร็วพอๆกับเครื่องเร็วกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือเครื่องบินของสัมพันธมิตรบางลำด้วยซ้ำนะครับผมนะ นั่นแหละครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเกราะบางมากนะครับผมนะสำหรับคนที่เล่นวอร์เกมที่มีชื่อว่า War Thunder จะรู้ดีสุดๆ เพราะว่าการโดนยิงแค่ไม่กี่ช็อตนั้นก็สามารถทำให้ เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ ตกได้ทันที จากที่คุณเห็นตอนนี้มันก็ไม่ต่างอะไรหรอกครับ เนื่องจากว่าหากโดนแค่ช็อตสองช็อต เอ หก เอ็ม ศูนย์ เจ้าในตำนานของเราก็มีสิทธิ์ตกได้ ซึ่งทางกองทัพของสหรัฐอเมริกาได้ทำการไปกู้ซากเครื่องบิน เอ หก เอ็ม ศูนย์ ที่ตกอยู่ใกล้ๆขึ้นมา จากนั้นมีผลสำรวจพบว่า เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ นั้นผลิตมาจากอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งเป็นโลหะที่มีน้ำหนักเบา ผลิตง่ายนะคะผมนะ แต่ค่อนข้างแล้วก็ไม่เปราะบางเกินไปด้วย ไม่เปราะบางเกินไปที่ไหนดูขีดเลือดข้างบน เออ มันไม่เกี่ยวกันหรอก เออ แต่พวกเขาก็รู้จุดอ่อนของ เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ ที่มีจุดอ่อนเดียวกัน นั่นก็คือถังน้ำมันนั่นเองนะคะผมนะ ถังน้ำมันเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่พบเห็นได้ชัดที่สุดของ เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ นะครับผมนะ แต่ว่าถึงยังไงก็ตาม เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ เป็นหนึ่งใน Third Fighter ที่ดีที่สุด ถึงขนาดต่อกรกับ เอฟ สี่ เอฟ Wildcat ได้อย่างง่ายดาย รวมทั้งเป็นนักล่าผู้น่าเกรงขามสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ดีที่สุดในเวลานั้นอย่าง เอส บี ดี Dallas นะครับผมนะ ซึ่ง เครื่องบินพวกนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมี ความเร็วและอำนาจการยิงที่พอๆกับ เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ แต่ในภายหลัง เก้า เดือนหลังจากสงครามได้ผ่านไป เก้า เดือนหลังจากเริ่มต้นสงคราม ก็ได้มีการผลิตเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สี่ โฟร์ ยู Corsair แต่ถ้ามันไม่เผลอแล้วก็ มันก็สามารถ bursting ใส่คุณแค่ไม่กี่ช็อตก็สามารถฆ่าคุณได้ภายในพริบตา นะคะผมนะ แค่ไม่กี่ช็อตเท่านั้นนะคะผมนะก็ฆ่าได้แล้ว นั่นแหละ คุณก็รู้ เพราะเนื่องจาก เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ ผลิตมาจากอลูมิเนียมอลลอยที่มีความเปราะบาง แต่ไม่ได้แข็งเกินไป ใช่ครับ ค่อนข้างเปราะบาง เพราะฉะนั้นการเล็งที่ถังน้ำมัน แล้วก็ห้องคนขับจะเป็นตัวเลือกที่ดี เนื่องจากจุดนี้ไม่มีการป้องกันเลย ปกติเนี่ยเครื่องบินลำอื่นจะป้องกันเป็นจุดนี้เป็นพิเศษนะคะผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะก็ได้มีการผลิต เอฟ สี่ เอฟ Wildcat รุ่นใหม่มากขึ้น ด้วยการเพิ่มเกราะให้มันนะครับผมนะ ใช่ครับ เพิ่มเกราะให้มัน ที่ห้องคนขับกระสุนแล้วก็ปีกนะครับผมนะ โอ้เชิตพังไปแล้วหนึ่ง แล้วนะครับผมนะ แต่ว่า ก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับในบางสถานการณ์ เนื่องจากแรงไต่ของ เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ นั้นมีสูงมาก ทำให้มันสามารถล่อ เอฟ สี่ เอฟ Wildcat ให้ติดกับดักได้อย่างง่ายดาย ติดกับดักอะไรน่ะหรอ เพราะว่า เอฟ สี่ เอฟ Wildcat มีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนัก ทำให้แรงไต่มันค่อนข้างน้อย นะคะผมนะ ก็เลย เป็นเหยื่อง่ายเลย นะคะผมนะ แต่ว่านะคะผมนะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างขึ้น รวมทั้งการกำเนิดขึ้นของ เอฟ หก เอฟ Hellcat แมวนรกของเรานั่นเอง ซึ่งจากการยิงแค่โอ้โห เห็นไหม จากการยิงแค่ไม่กี่ burst ของ เอฟ หก เอฟ Hellcat ด้วยปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบ มอมอ และปืนกลอีกหลายกระบอก และปืนกลอีกชุดหนึ่ง ก็สามารถกำจัด เอ หก เอ เอ็ม ศูนย์ ออกจากฟ้าได้อย่างง่ายดาย นั่นแหละครับ คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับผมนะ แต่ว่าก่อนจบนะครับผมนะ ผมขอทิ้งท้ายไว้ข้อหนึ่งนะครับผมนะว่า เอ หก เอ็ม ศูนย์ เนี่ย โอ้โอ้ชัดโอ้ชัด ใช้ในการภารกิจคามิกาเซ่นะครับผมนะในภายหลัง เสียหายทุกลำ นะคะผมนะใช้ในภารกิจคามิกาเซ่ นะคะผมนะนั่นแหละครับใช้ในภารกิจคามิกาเซ่ ส่วนเครื่องบินลำอื่นนะหรอเอออันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะ จะได้หรือเปล่า ชึบ วี นะคะผมนะ โอเคนะคะผมนะซึ่งเครื่องบิน เอ หก เอ็ม ศูนย์ หลังจากที่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็มีการติดระเบิดไปเยอะเลยนะ แต่เพราะว่า เอ หก เอ็ม ศูนย์ เนี่ยมัน จะพูดว่าไงดี จะพูดว่ามันมีแรงไต่มากนั่นแหละก็เลยติดตั้งระเบิดได้เยอะนะคะผมนะ โอเคนะคะผมนะสำหรับคลิป เอ หก เอ็ม ศูนย์ เจ้าแห่งน่านฟ้า ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะผมนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนผมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย